สวัสดีค่ะ เห็นบันไดข้างหลังนั่นบ่คะ จะพาไปเก็บเห็ดอีกแล้ว มันอ่า มันเป็นสวนไร่ข้าวโอ๊ตไงคะที่เขาเคยพาไปเบิ่งเนาะแหละแบบ พอดี พอดีเห็นมันมีเห็ดอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาขามอันนี้ไปเบิ่งเพราะว่าเขาบ่อยากเดินอ้อมเนาะก็เลยขามตรงนี้ไปเลยง่ายดี เดี๋ยวเขาตามไปเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเห็ดเหมือนเมื่อวานเนี่ยค่ะ เป็นแบบเมื่อวานแหละแต่ว่ามันอยู่ฝั่งโน้นเนาะ มันมันเคยเกิดทุกปีค่ะ มันก็เลยเกิด เนี่ยค่ะ เห็นบอกกุ้มใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดอันนี้มันสิเกิดเป็นกลุ่มแบบ ร่วมๆกันแบบนี้ล่ะค่ะ หลายๆแบบนี้แหละ เวลามันเกิดนะคะ มันกำลังดอกอ่อนๆอยู่ค่ะต้องรีบตัดมันค่ะ เพราะว่า ถ้ามันไอ้นั่น ถ้ามันแก่แล้วมันบ่ค่อยแซ่บค่ะ ต้องเป็นดอกอ่อนๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดฝั่งนั่นเนาะเราข้ามไป เนี่ยค่ะ แอบให้ดูวิวนิดนึง <laughs> ดูวิวมุมสูงนะคะ ตอนกลางวัน ท่านได้ตัดอยู่ค่ะ เขาโอ๊ตไลเนี่ย แก่คักแล้ว โอเคนี่แหละค่ะ มีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดดอกค่ะ เห็นบ่ค่ะ มีอหย่างเริ่มมากินมันแล้ว เนี่ยค่ะ แบบ พวกโตเม่น พวกแมลงเนี่ยค่ะ มันพวกมด พวกอย่างมันก็กินเท่ากันเลยค่ะ เราก็เลยต้องรีบตัดมันเนาะ แล้วก็มีอีกดอกหนึ่ง อันนี้เกิดดอกเดียวค่ะ อันนี้สามดอกเนาะค่ะ อันนั้นอยู่ฝั่งสวนเฮา แต่ว่าอันนี้อยู่ฝั่งสวนเพิ่น เขาเจ้าบ่กินเด้อค่ะอยู่นี่ เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ปล่อยให้มันแห้งตาย มันกินได้แต่ว่าเขาเจ้าฝรั่งบ่ค่อยมากินเห็ดปานใดเด้อค่ะ น้อยคนที่สิแบบกินกัน เดี๋ยวเฮาสิลองตัดให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่อุปกรณ์เฮากะละมัง เฮาสิบ่เอาขามันนะคะ เดี๋ยวเฮาสิเด็ดเอาแต่ดอกมันเนาะ เอาไปแกงกันถ้าดอกประมาณนี้แซ่บค่ะแซ่บแบบ อันนั้นอยู่ แซ่บคือเห็ดอย่างอื่นอยู่ค่ะถ้าดอกประมาณนี้ถ้าดอกใหญ่แล้วทำ ทำอันนั้นแล้วซ้ำฝ่ามือแล้วมันก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่ว่า อ่า ตัวคนเก็บเองมักดอกน้อยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันแห้งแห้งเลยค่ะเบื้องดินแห้งคืออย่างเนี่ยแต่นี่โตนเห็ดค่ะมันแห้งมันอยากเกิดเนาะ เป็นแต่ฝนตกมันก็บ่ตกจักเทื่อไหมคะ มาอาทิตย์นี้โอ้ยฝนบ่ตกเลยค่ะ แต่นี่โตนเห็ด เห็นบ่คะ ถ้าแบบมันดอกถ้าดอกมันไอ้ยังอ่อนๆอยู่ข้างในมันก็สีสีอ่อนๆค่ะสี สีข้างในมัน อันมีเห็นมีพี่เพิ่นคนนึงเพิ่นว่าอยู่อังกฤษหลายหลายเพิ่นมาคอมเมนต์เมื่อคืนนะเมื่อวานเพิ่นเคยเบิ่งเมื่อวานเพิ่นได้เบิ่งเพิ่นว่าแฟนเพิ่นว่ากินบ่ได้กินได้อยู่เด้อค่ะลองไปกินเบิ่งถ้ามันแบบเดียวกันเป๊ะๆนะคะ ลองเอาไปกินเบิ่งถ้าบ่แน่ใจก็บ่ต้องกินก็ได้ค่ะแต่ว่านี่กินมาหลายปีแล้วค่ะก็เลย มั่นใจเนาะค่ะ อันนี้เก็บแล้วละกุ้มหนึ่งนะคะ เห็นว่าค่ะเหลือแต่ขามันสีกังเดงกังดางเนาะ อันเนี้ยค่ะใน ในกะละมังอุ้ย นะคะ เดี๋ยวเขาสิเก็บดอกนี่นะ บางคนเพิ่นอาจสิกิน กินขามันน้ำนะคะเฮากับ สิกินแต่ดอกมัน แต่ว่าเคยเห็นฝรั่งเพิ่นบอกว่าเอ้าเก็บขาไปเฮ็ดหยังเขาเจ้าเก็บแต่ดอกมันไหมคะส่วนมากนะถ้าเป็นเห็ดที่มันมีขายาวๆแบบเนี้ยเขาเจ้าก็สิ หาเอาแต่ดอกมานะคะ อันนี้อยู่สวนเขาเนาะค่ะอยู่ฝั่งสวน โอเคแล้วแล้วเนาะค่ะ <laughs> เก็บแล้วเขาก็เก็บถิ่มขาไว้ เดี๋ยวเธอหนาสิหายังมาเบิ้งให้เบิ้งใหม่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะทุกคน